ขุดไปใส่ไสนี่ฮะ
ใส่เลาะห้วยเลาะโอ้ยเลาะ
เลาะห้วยเลาะนาเฮานี่บ่
เออเลาะแน่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญาพนมนามบุตร มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นขุดหยังอะขุดขุดไส้เดือนเนาะ ขุดไส้เดือนไปไป ไปปักเบ็ดครับอืม ขุดไส้เดือนไปปักเบ็ดมื้อนี้ ขุดอยู่ข้างเฮือนนี่ล่ะมื้อนี้ก็บรรยากาศแดดแจ้ง มื้อหนึ่งครับผมแดดจะออกแล้วครับมื้อวานนี่ครึ้มทั้งมื้อเนาะ เมื่อวานนี่ครึ้มทั้งมื้อ เมื่อวานนี่ครึ้มทั้งมื้อมื้อนี้กับอากาศบรรยากาศ แจ้งครับผมนี่แหละเพิ่นจะเอาไส้เดือนไปปักเบ็ดครับพี่น้องอืม ขุดไปหม่องใดมีเนาะหม่องใดมีก็ขุดเอาครับอืม ไส้เดือนยามนี้ก็จะหายากอยู่ครับ หายากอยู่เด้อ คันบ่แม่นยามมันเนาะ ถ้าเป็นยามเพิ่นโอ้ยเอาขุดเอาใส่ก็ได้ บ่ขุดก็ได้ย่างเอาตามเงาไม้ก็ได้ครับ อยู่เพิ่นมาขุดเอาอยู่ข้างสวนยายนี่แหละครับผม ครับเอาข้างสวนยายนี่ เมื่อวานนี่ได้จักโลเมื่อวานนี่
โลนี่แหละ
ปลาปลาสร้อยแม่นบ่
เออ
ตึกตึกแหแม่นบ่
โล ว่าว่าสะดุ้งวัน
เมื่อวานตึกสะดุ้ง
เออ
ตึกสะดุ้งบ่ติ
โอ้เมื่อนั้นจังได้หลายตึก เก้าสามสิบโลพุ่น
อยู่ไส
นกโค้ง
โอ้อยู่ที่อยู่หนองโค้ง
เออ
อืม
โอ้
นี่แหละครับ
ย
เพิ่นก็จะมาขุดเอาในนี่แหละครับขุดไส้เดือนไปปักเบ็ดพี่น้องเอ้ย อ่าขุดเอาตามนี่แหละ มองได้
พวก ว่าอัน พวกก็ว่ากันพวก ยังพวกผู้เฒ่าผู้แก่น่ะเจ้าเจ้ากัน ว่าอยากได้รายได้หลายนั่นบ่ เฮ็ดขาสะดุ้งขาย
เออ
แน่นอนปีก็ไปศาลนั่น กระตากระปุงกระปุงหน่วยละสองร้อยเนาะห้าสิได้โอ้เป็นอาชีพ
ขาสะดุ้งข้าวเดียว
ขาสะดุ้งชั่วโมงหนึงก็หน่วย ได้แล้ว สองร้อยกว่าบาทร้อยหนึ่งข้าวเดียว
อืม
ไปที่ขาก็สองร้อยแม่นว่าล่ะ
เฮาหมายว่าเฮา คันเฮามีไม้มันก็ไคอยู่แล้วตัดลงีมาไว้ไว้
ม บ่อึดดอกไม้ไผ่บ้านนี่
ไม้ไผบ้านบ้านเฮานี่แหละ
เอ้ยไม้ไผ่บ้านแฮ่งดี แล้วว่าสิไปหาอีก
เฮาก็เฮ็ดเป็นแต่ว่าเฮาบ่มีไม้ซื่อ มีมีดดวงหนึ่งมันก็ได้แล้ว เอาจัก
บ่ต้องไปลงทุนหลายเด้
อืม เออ
มีดเล่มเดียวนี่ ใช้จนตายป่า <laughs> เอออีหลีเด้มีดเล่มเดียวนี่ใช้จนตายเด้อ
เดินมาเก็บนี่ครับผมเนาะ
งานที่เบิดคมเบิดหมองมันแข็งอะ
อืม กว่า กว่าจะได้ก็บ่แม่นง่ายเลยครับปักเบ็ดก็ได้อันดับแรกก็ต้องหาเหยื่อก่อนครับผมเหยื่อช่วงนี้ก็จะเป็นไส้เดือน เอาเหยื่อมาใส่เดือนครับผมใส่เดือนเนาะอืมใส่เดือน
เนี่ยหวกรายการนี่
ครับ มันจะเป็นฤดูของเพิ่นครับผม อ่า ฤดูของเพิ่นคือแรกๆเพิ่นสิใส่เดือนพอยับๆไปจักหน่อยข้าวเขียวหรือว่าข้าวเริ่มตั้งท้องก็จะเป็นเหยื่ออีกอย่างหนึ่ง
เนี่ยหวกเนี่ยหวก
เหยื่อเขียวเหยื่อฮวกเหยื่อหยังก็ไปแล้วก็ถ้าเป็นช่วงข้าวม่านออกดอกนั่นจะเป็นช่วงนั้นจะเป็นเขียดครับ เป็นเขียดน้อยเขียดนาเรานี่แหละครับเขียดจะนานี่ใส่ เป็นพวกปลาข่อปลานั่นกินครับอืมแต่แต่ฤดูกาลสิบ่คือกันนะแต่ละช่วงแต่ละยามเนาะ แต่ช่วงแต่ละยามจะบ่คือกันครับ นี่ครับ ชีวิตคน สู้ชีวิตหา ป่าครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใส่เบ็ดตึกแห ปลาน้ำขึ้นครับ กับบรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่าเห็นแดดแล้วครับ เห็นแดดแล้วมื้อนี้ครับ แดดแล้วแดดแล้ว ขอบคุณครับผมพ้อกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณครับที่รับชมคลิปครับผม